วันนี้ห้องเตรียมอนุบาล จะมานำเสนอเรื่องแตงโมกันค่ะ เริ่มจากน้องวิลลี่นะคะ น้องวิลลี่จะมาอธิบายประโยชน์ของแตงโม ข้อที่ 1ช่วยลดความเสี่ยงในการ เกิดภาวะขาดน้ำค่ะ ข้อที่ 2ช่วยลดความเสี่ยงมะเร็งค่ะ ต่อไปจะเป็นน้องกวิน น้องกวินข้อ 3ช่วยลดบรรเทาอาการปวดกล้ามเนื้อ ต่อไปจะเป็นน้องชีต้าค่ะ น้องชีต้าจะเป็นข้อที่ 4ช่วยบำรุงผิว อาจช่วยควบคุมน้ำหนักได้ค่ะ ข้อ 5น้องฮารุค่ะ น้องฮารุข้อที่ 5อาจช่วยให้ข้อต่อแข็งแรงค่ะ ต่อไปจะเป็นผลงานของเด็กๆนะคะ ผลงาน ก็จะมีขยำกระดาษทำเป็นภาพแตงโม อันนี้จะเป็นของน้องวิลลี่ใช่ไหมคะลูก ต่อไปก็จะเป็นของน้องชีต้าค่ะ ใช่ไหมคะน้องชีต้าอันนี้ของหนูนะคะ ต่อไปก็จะเป็นของน้องฮารุ น้องฮารุอยู่ด้านบนนะคะ ต่อไปก็จะเป็นผลงานของน้องกาวิน เป็นพับแตงโมของน้องกาวิน และเด็กๆก็ได้ระบายสีภาพแตงโมด้วยใช่ไหมคะลูก ใช่ ระบายสีภาพแตงโม และได้ ระบายสีทำกระเป๋าแตงโมด้วยใช่ไหมคะ น้องชีต้า อันนี้ก็จะเป็นภาพกิจกรรมของเด็กๆนะคะ ไหนเอ่ยน้องชีต้าอยู่ไหนเอ่ยน้องชีต้าอยู่ด้านบน แล้วเด็กๆก็ได้ทำไอติมแตงโม น้องวิลลี่อยู่ไหนคะ น้องวิลลี่ น้องกวิน น้องกวินอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะลูก แล้วต่อไปจะเป็นน้องฮารุ น้องฮารุอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ เด็กๆได้ทำกิจกรรมสนุกไหมคะลูก สนุกไหมคะ วิลลี่สนุกไหมคะลูกเด็กๆได้ทำกิจกรรมสนุกไหมคะ ค่ะเด็กๆหันหน้าไปด้านนู้นนะคะเดี๋ยวจะจบการนำเสนอแล้วค่ะลูกหันหน้าไปทางนู้น เด็กก็จะถืองานเด็กๆ ฮารุฮารุฮารุ